ชนะทีมไหนนะครับ ไส้เดือนบ่
ไส้เดือนนี้เรียกว่าเป็นทีมตัวแถมนะ <laughs> แล้วไขว้ไปลูกนี้
โอ้โห
นี่ฮะดูครับความเก๋ากับความสดครับความสดเป็นของมัธยมบักดองครับเด็กๆน้องๆมัธยมฮะมาเจอกับพี่ๆนะฮะจากสาธารณสุขครับมีแต่ระดับผอทั้งนั้นนะนี่ สาธารณสุขนี่ดีกรีรองแชมป์นะครับฟุตซอลหน่วยงาน To Be Number One นะครับที่ผ่านมาครั้งล่าสุดครับที่เจ็ดที่กวส ตอนนี้ก็เข้ามาสู่รอบสิบหกทีมนะพี่หมอง
ครับ
แล้ว บอลยังอยู่ที่มัธยมบักดองเดี๋ยวหลังกลับขึ้นมาให้ตัวหลังตัวหลังไหลลงมากลาง มองหาเพื่อนแล้วส่งเข้าไปโดนตัดโดย หมอนัทหมอนัทส่งเร็วไปไว้ยังไงแล้วก็จังหวะนี้ไว้ แล้วก็ออกหลังไปเป็นลูกส่งจากเส้นหลังของทางมัธยมบักดอง
มาอยู่ที่ปัจจุบันเราหมายเลขเจ็ดครับ เบิ้ลบอลมาเอาติดหมอนะ จังหวะหลอกล่ออู้ตัวเก่งเหรอวะ เปิดมาที่หมายเลขสิบ เก๋ามากครับหมอนัทนี่ไม่ธรรมดา หลอกเข้าซ้ายโอ้โห
โอ้โห
เจ้าตัวยังบอกว่าโอ้โหเลยครับ แล้วเราล่ะ
ตัดด้วยซ้ายให้ชนเสาไปครับเป็นลูกส่งอยู่เส้นข้างของทางมัธยมบักดอง ก็อยู่ที่ศูนย์ประตูศูนย์ครับ แล้วก็ โอ้โหแล้วก็ แม่พลาดโอกาสทองไปครับสำหรับมัธยมบักดอง โอ้โหเอานะฮะมาดูว่าสดจะบดเก๋าได้หรือเปล่าสำหรับคู่นี้
มาที่หมายเลขแปดยังไม่ออกครับบอลมาที่หมายเลขเจ็ด เอาสาสุขตัดได้ยิงลูกนี้โอ้โห ชนคาน นัดบังบอลครับ บังสปิก จังหวะนี้ มาเทบอลดองทำฟาวครับ บอลมาที่หมายเลขสิบ ส่งมาที่หมอนัดถ่ายบอลมาที่ทางด้านหมายเลขหกสิบหก เปิดมาจังหวะนี้โอ้โห เดียวครับจังหวะบาดเสียวของทางด้านสาสุข
คาดว่าวันนี้นะฮะจะมีคู่ที่ได้ยิงจุดโทษหลายคู่เลยนะครับสำหรับรอบลึกๆเข้ามาเพราะว่ามีแต่เสือสิงห์กับสิงห์แรกเท่านั้นครับผ่านเข้ารอบสิบหกทีมมาฉะนั้น แต่ละทีมนี้เรียกว่า เกมรับนี่รัดกุมแน่นอนครับแล้วก็ฝีไม้ลายมือแต่ละทีมเรียกว่าไม่ต่างกันครับฉะนั้น คาดว่าจะมีผลเสมอหลายทีมนะครับ อย่างที่ได้เห็นครับสองวันที่ผ่านมานะพี่มองลูกโทษนี่เปอร์เซ็นต์การยิงเข้าน้อยกว่ายิงออกนะฮะฉะนั้นไม่ธรรมดาครับถ้าไม่ได้ฝึกซ้อมมา
สนามปราบเซียนครับ อย่าคิดว่ามันจะง่ายนะครับลูกจุดโทษโอ้ บอลอยู่ที่มัธยมบักดอง มัธยมบักดอง ถ่ายมาที่หมายเลขหกเบิร์ดบอล
จังหวะเขาทำดีครับทำสวยครับแต่ว่าจังหวะจบนี่ยังไม่ได้นะครับสำหรับมัธยมบักดองวิทยา มาครับเปิดหน้าแรกใส่กันเลยครับสำหรับทั้งสาธารณสุขและมัธยมบักดอง แล้วอยู่ที่บอลกินตรงนี้ ยังไม่ตรงกรอบครับ แล้วก็มองไปทางนั้นครับเสียบอมครับยกมาแล้วครับหนึ่งลังครับ ลังอะไรฮะน้ำแข็งนะฮะ อ๋อลังน้ำนะฮะ <laughs> เดี๋ยวว่าเป็นตัวเต็งหนึ่งทีมครับสำหรับเสียบอมนะฮะ ทีมเรียกว่าตอนนี้ full team ครับเจอได้หมดครับไม่สนลูกใครนะฮะ แล้วไปแล้วมัธยมบักดองยิงลูกนี้ หมายเลขหกสิบหกครับยังตามมาบล็อกเอาไว้ได้
ติดหมอนัด จังหวะฟาวครับ บอลอยู่ที่สาสุข โอ้ สองคนเลย บอลอยู่ที่หมอนัทถ่ายบอลมาที่หมายเลขสิบ หมดเวลาในครึ่งแรกนะครับ สองทีมยังทำอะไรกันไม่ได้วรชุน Channel วรชุนอะไรก็ว่ากันไปครับโอ้ย เผลอไม่ได้ครับหมอนัทนี่ ลูกเปิด มุมของทางด้านสาธารณสุข เอ้า ลูกลอยยิงของหมอนัทครับ ติด
โอ้โห
โอ้ย
เล่นเร็วจังหวะนี้ฮะ เฉียดเสาไปนิดเดียวฮะ
เฉียดไปเฉียดมาครับ
โอ้ แล้วก็ เรียบร้อยสำหรับทาง สาธารณสุขบีครับออกนำไปแล้วครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์เอาแล้วตอนนี้มัธยมบักดองว่ายังไงฮะ จะสามารถ ไล่ตีเสมอได้หรือเปล่าครับ
อยู่ที่มัธยมบักดอง ยังติดที่หมอนัทครับอืมไม่ออกจังหวะนี้โอ้โห ตรงกรอบซะด้วยครับ สกัดออกหลังไปนะครับเป็นลูกเตะมุมของทางด้านสาสุขดี
ขอต้อนรับนะครับทุกท่านที่เดินทางมารับชมนะครับการแข่งขันบักดอง Street Soccer นะฮะ ในพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลบักดองครับและมาลูกนี้ครับ
บักดองเล่นดีเหมือนกันบักดอง
นะครับหมายเลขสี่ครับท่านผอนัทครับ
มัธยมเล่นดี
บอลยักและยังไม่ออกอยู่ที่หมายเลขแปดแปดประตู สวนกลับไปครับเกือบได้ประตูครับ แต่ยังเป็นลูกเตะมุมของทางมัธยมบักดองวิทยา ทีมต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับสำหรับวัยรุ่นสตันและทาง ออินวันนะครับ เราจะแข่งขันกันครึ่งละหกนาทีครับพักประมาณหนึ่งนาทีนะฮะฉะนั้นจะรวดเร็วมากครับสำหรับการแข่งขันของเรา แต่เห็นว่าเวลาแค่หกนาทีนี่อ๋อ นี่ฮะดูแรงขาครับ
นี่ครับก็เรียกว่าเป็นผู้ทำประตูผู้พังประตูจริงครับ
โอ้โห ผู้พังประตูนะครับผู้ถล่มประตูฮะ สามารถเข้ามาร่วมรับชมได้นะครับพื้นที่เรามีให้ทั้งด้านหลังโกและในเต็นท์นะครับสามารถเข้ามานั่งรับชมได้นะครับผู้ที่เข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับในทุกๆทีมเลยนะฮะ
และสามารถมาขอลายเซ็นนักกีฬาได้นะครับ โดยเฉพาะทีมที่ตกตกรอบไปแล้ว
<laughs> ทีมใดสามารถอัดฉีดนะฮะสามารถมาแจ้งกับทาง โฆษกได้เลยนะครับอัดฉีดเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับนักกีฬาเนี่ยสามารถแจ้งมาได้เลยนะครับแล้วเปิดเข้าในเข้ามาอย่างติดทางมัธยมบักดองจะสวนกลับเร็วจังหวะนี้หมายเลขแปดหมายเลขแปดอยู่ที่ริมเส้นส่งกลับคืนมาให้กับทางมัธยมบักดองตรงกลางจะใส่ไหมอยู่ที่หมายเลขแปดแปดจดจดจ้องจ้องส่งไปแล้วก็ติดครับสกัดออกข้างไป อยู่ที่มัธยมบักดองคืนหลังมาแล้วจะเอาคืนได้ไหมประตูแล้วยิงลูกนี้ ยังฮะยังไม่ตรงกรอบ เอาละฮะต้องรีบบี้นะครับสำหรับมัธยมบักดองตอนนี้ยังตามอยู่ที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เปิดไกลเข้ามาหมอนัทพลิกแล้วก็โอ้โห ดูฮะ ความเก๋าของเขาครับพักบอลแล้วพลิกตัวตวัดทีเดียวหายเลยฮะขึ้นนำไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับสาธารณสุขบี
บอลอยู่ที่ทางด้านสาสุปีหมายเลขสิบยิงลูกนี้ครับ ออกข้างไปครับ มัธยมบักดองครับ เปิดไปที่ทางด้านมัธยมบักดองทางด้านซ้าย บอลสกัดออกข้างไปครับด้านมัธยมบักดอง เปิดเกมรุกเต็มที่ครับ มองซ้ายมองขวา ส่งมาที่หมายเลขแปดมัธยมบักดองอลองอีก <laughs> เป็นยังวะ <laughs> นี่ครับนี่ ทักษะการครองบอลนะครับของเด็กๆทางด้านมัธยมบักดองหมายเลขหกสิบหกอ้าว ไปใส่นะ ไม่รู้กันนะครับทั้งที่มาด้วยกันแท้ๆ บอลอยู่ที่หมอนัทเอาอีกแล้วครับแหมเอาพลิกยิงลูกนี้ ขาดไปนิดเดียวมัธยมบักดองอยู่ที่หมายเลขเจ็ด ล็อกหลบทางด้านหมอนัทมาได้มาอยู่ที่
นี่ฮะได้หนึ่งภาพบรรยากาศครับมีกองเชียร์นะครับเข้ามาร่วมชมร่วมเชียร์นะครับในสนามเราก็รู้สึกชื่นใจฮะที่กิจกรรมนะครับดีๆอย่างนี้มีผู้เข้ามาให้ความสนใจขนาดนี้นะครับตอนนี้ทีมเสี่ยบอมพร้อมไหมครับเสี่ยบอมฮะ พร้อมลุยหรือยังครับพร้อมแล้วนะฮะนี่ เสี่ยบอมส่งมาสองทีมครับเข้ารอบทั้งสองทีมฮะทั้ง A ทั้ง B ฮะส่วน เอ็ม เอส ปิโตรเลียมเช่นเดียวกันครับส่งมาสามทีมเข้ารอบทั้งสามทีมครับส่วนอบตบดครับส่งมาสี่ทีมเข้าตกรอบหมดแล้วครับตอนนี้
โอ้ดูหลายทีละ ทีมจากทางด้านอบตปากดอนก็ขาดตัวผู้เล่นตัวสำคัญครับ
ผู้ใดล่ะ
นี่อย่าบา
มันถือว่าเจ้าของที่เนาะ
บอลอยู่ที่ทางด้านมัธยมบักดอง เป็นยังไงครับจะเจาะตาข่ายของทางด้านสาสุขได้หรือไม่ครับ แล้วก็โอ้โห เกือบจะฝัง สามศูนย์ แล้ว หมดเวลาการแข่งขันนะครับทางด้านสาสุขดีนะครับชนะทางด้านมัธยมบักดองไปกับสองประตูต่อศูนย์ และทีมต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างออีวันนะครับกับวัยรุ่น